ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการ คัดลอก การวาง การแก้ไขเวลาเราเขียนผิดนะครับ หรือการลบเวลาเราเขียนผิดมีวิธีการแก้ยังไง นะครับ เริ่มต้นเราจะ เริ่มที่การลบก่อนนะครับ หรือที่เราเรียกว่า delete นะครับ วิธีการลบก็ง่ายๆครับ เราต้องการลบตำแหน่งไหนเราก็เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่ตำแหน่งนั้น แล้วก็กดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดได้เลยครับตำแหน่งนั้นก็จะหายไป ถ้าเกิดเราลบผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ กดปุ่ม undo ถอยหลังมาได้ นะครับ นั่นคือวิธีการลบนะครับ คราวนี้วิธีการลบเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งคือถ้าเกิดเราต้องการลบทั้งแถวเลยจะทำยังไง วิธีการลบทั้งแถวเนี่ยให้เราคลิกเมาส์ที่ตัวเลขด้านหน้านะครับ ให้ขึ้นแถบสีน้ำเงินครอบทั้งหมด หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ด แค่นี้ก็หายไปแล้วนะครับ วิธีการลบ เรากดปุ่ม undo กลับมาก่อนนะครับ ต่อไปสอนวิธีการ แทรกนะครับ วิธีการแทรก ในกรณีที่เราต้องการแทรกสวิตช์ลงไปหรือ contact ลงไปหน้า contact ของ เอ็กซ์ ศูนย์ สักหนึ่งตัวนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงเวลาเราเขียนเสร็จไปแล้วเนี่ยเราจะแทรกลงไปยังไง ขั้นตอนก็คือเราต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้โหมดการพิมพ์ของเราอยู่แบบ Overwrite คือเขียนทับ ถ้าเราพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยมันก็จะไปทับของเดิม อย่างเช่นผมต้องการใส่ Contact ปกติเปิด ไปไว้หน้า Contact เอ็กซ์ ศูนย์ ตรงนี้สักตัวหนึ่งเนี่ย นะครับ ถ้าผมพิมพ์ Contact ปกติเปิดอะไรลงไปสักตัวเนี่ยมันจะไปทับของเดิมเลยนะครับอลองดูนะครับ ผมลองพิมพ์ เอ็กซ์ ห้า เนี่ย เอ็กซ์ ห้า จะไปทับของเดิมเลยเห็นไหมครับ ซึ่งอย่างนี้นี่เราไม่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 ใช่สิ่งที่เราต้องการ นะครับ หากเราต้องการแทรกให้เราปรับโหมดจาก Overwrite เป็น Insert ก่อน ก็คือกดปุ่ม Insert ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นคลิกตำแหน่งที่เราต้องการจะเอาคำสั่งใหม่ไปแทรกไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราลองพิมพ์ เอ็กซ์ ห้า ลงไปครับ เอ็กซ์ ห้า ก็จะไปอยู่หน้า เอ็กซ์ ศูนย์ เห็นไหมครับ กรณีนี้ก็จะไปอยู่หน้า เอ็กซ์ ศูนย์ นี่คือวิธีการแทรก นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมเขียนไปสักตัวหนึ่งก็สามารถแทรกลงไปได้แล้วนะครับ อ่าหลังจากนี้เรา ถ้าเราไม่ได้แทรกแล้วเนี่ยเราก็กลับไปอยู่ในโหมด Overwrite เหมือนเดิมก็ได้นะครับอ่านี่คือวิธีการแทรก นะครับ ต่อไปวิธีการ คัดลอกและวาง วิธีการคัดลอกก็ไม่ยากเลยครับ เราต้องการคัดลอกในกรณีที่ โปรแกรมเราอาจจะมีความคล้ายคลึงกันในหลาย ๆ แถวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเรียก Copy และวางลงได้ วิธีการคัดลอกและวางก็คือคลิกตำแหน่งที่เราต้องการคัดลอกอยกตัวอย่างผมอาจจะคัดลอกในแถวนี้นะครับ เราก็คลิกที่ตัวเลขในแถวนี้เลย หลังจากนั้นเมื่อขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินแล้วเราก็คลิกขวานะครับ สั่ง Copy แล้วก็คลิกยังตำแหน่งที่เราต้องการ จะนำมันมาวางแล้วก็คลิกขวา นะครับ paste ตรงนี้เลยนะครับวางลงไปเลย เรียบร้อยเราก็จะได้สองแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการ Copy ทั้งสองเนี่ยเราก็กดคัดลอกเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคัดลอกเนี่ยเราคลิกได้ทีละแถวเราอาจจะเริ่มต้นคลิกที่แถวที่หนึ่งก่อนให้ขึ้นแถบสีน้ำเงิน จากนั้นกดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกตำแหน่ง อีก network หนึ่งที่เราต้องการจะคัดลอกให้ขึ้นแถบสีน้ำเงินครอบอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ กด Copy นะครับ แล้วก็คลิกอย่างตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็กดวางนะครับ เราก็จะได้เห็นไหมครับ การวงจรที่เราคัดลอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ เขียนโปรแกรมแล้วเขียนผิด อย่าไปปิดโปรแกรมแล้วเปิดขึ้นมาใหม่แล้วเขียนใหม่นะครับ เราเขียนผิดตรงไหนก็แก้ไขตรงนั้น หรือเราต้องการคัดลอกแล้ววางตรงไหน เราก็มีวิธีการบอกให้แล้วนะครับ ว่าเราต้องการคัดลอกแถวไหนก็คัดแถวนั้นได้เลย คลิกที่ตัวเลขด้านหน้าแล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปวางอย่างตำแหน่งที่เราต้องการได้ นี่ก็เป็นวิธีการลบวิธีการแทรกและวิธีการคัดลอกเบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ